เข้าดงป่าไม้ คีรีข้าวคน ซ้ำเป๋นดอยดงแวดวงห่อหุ้ม ไม้ตึงไม้เฮียง เรียงยายเป๋นจุ้ม มีกิ่งใบมุงห่มปื้น ไม้ฮวกไม้ซาง ต้นลำคะขึ้น เคี้ยเข้าหวานขึ้น ตวยปันไม้เป่าไม้แงะ ต้นลำสะกั๋น มีไม้ทุกอัน เลี้ยงมันก็เลี้ยงพาย ไม้ดู่ไม้แดง ซ้อนแซมเป๋นใต้ ตังไม้เปือยลายพร่ำพร้อม ไม้ไล่ไม้บง ป่งขึ้นเสาะซ่อง ในขงเขตห้องในไพร วอกก้างใหญ่น้อย นางนี้ลำลาย มาจับกิ่งใบ เหี่ยวไม้สางห้อย จับใส่หลังตั๋ว เปื้อเอาลูกน้อย ฮ้องอยู่วอยวอยป่าไม้ ฝูงสัตว์ตังหลาย เตียวก๋ายเสาะไส้ เสียงฮ้องอืดไห้เหมือนคนตุ๊กใจ๋ปีลาม ละเวหน ตุ๊กอยู่ในเมืองคน แม่นมีแต่ข้า มาเกิดฮอดตวง แม่บัวกับอา ตี้ได้หนีลาปี้ไทย มาง้อมหัวใจ๋ หรือไทยต๋ามก้อย บ่มีกู้ฮ้อยเมียแป๋ง ยามเมื่อปี้ไทย เจ็บไข้ได้แถม จักจะมีใผแยงสะแกงห่มผ้า จักจะมีใผไหน มาผ่อตั๋วข้า เอาน้ำหนต๋าลูบเนื้อ ตังเคราะห์เจ็บเป๋น เว้นมาหลังเลี้ย ตังผืนแผ่นเสี้ยครัวนอน ใผจักฟอกซัก ปัดกวาดสาดหมอน หา เถิงคาบงายตอน หากิ๋นกับข้าวยามเมื่อตั๋วใจ๋ ชราแก่เฒ่า หูต๋ามัวฟาง ปันว่าง ตังเคราะห์เจ็บเป๋น เวรมาหมวยม้าง ได้ม้อยเมียงนาเมียหมอน ใผจักไปฮ้อง ตุ๊เจ้ากะมาถอน ปันศีลปันปอน หนตางหาเส้น จักจะมีภายใน เอาข้าวตอกเต้นกับพวงมาลาดอกไม้ เอาใส่สองมือมาติดกั๋นไว้ ไหว้พระเกศแก้วจุฬายามเมื่อหวยมิด ดับจิตหลับต๋า จักจะมีใผมาเซาะหาขันข้าว ไปยื่นตานปัน หื้อองค์ต้านเจ้า ต๋นงามเล่าหน่อฟ้า ยามเมื่อเปิ้นหามเข้าไปป่าจ๊า ตั้งผืนแผ่นผ้าครัวนอน ใผจักเซาะใส่ เก็บใส่ตวยขอน เข้าสู่ดงดอน จวงจันทน์ป่ากว้าง จักจะมีภายใน กึ๊ดล้ำตำสร้างแป๋งศาลาตานตี้ยัง ยามเมื่อหน้าฝน เปอะตมเป๋นน้ำ ฟ้าฮ้องอืดอือข้างบน ตุ๊กใจ๋ปีลำ ละเวหน ตุ๊กอยู่ในเมืองคน แม่นมีแต่ข้า สะบานงายม มาบานลามปายต้นเซิง อ้ายคำใจ๋จะหนองลงเถิงเนิง กว่าดอกมะกังละบ้านนี้จะปง